อร่อย
จริงเหรอกินเป็นเหรอ
แต่
เขาเรียกว่าโจ๊กอะไรเนี่ย
โจ๊กหมูสับ
โจ๊กหมับสู้ ใช่ไหม
โจ๊กหมูข้าวต้มไง
จริงเหรอโจ๊กกับข้าวต้มมันเหมือนกันใช่ไหม รสชาติมันเป็นยังไงเนี่ย
ตอนนี้มันมีลูกข้าวด้วยน่ะ
ไหน เออ
ลูกถ่ายวิดีโอนายหรือเปล่า
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็มีลูกข้าว
อ๋อถ้าเป็นของนายนจะเป็นรูปข้าว ร้อนไหม ร้อนไหม
ร้อนนิด
ร้อนนิดนิด
นายยนเคยกินไหม
ไม่เคยกินเลย ตอนเด็กๆนายนกินแต่น้ำข้าว เพราะสมัยนั้นมันไม่มีโจ๊กขายแบบนี้หรอก
ไม่ เหรอ
ใช่
กินแต่น้ำข้าว
ใช่เวลาย่าหุงข้าวย่าก็จะรินน้ำข้าวออก
เดี๋ยว
ยนก็ต้องไปกินน้ำข้าวใส่เกลือ
แล้วนายก็บอกว่าอร่อย
อร่อยจังเลยท่านผู้ชม
อายาใส่เกลือเหรอ
ใช่ใส่เกลือกับน้ำข้าว
อายาใส่เกลือสุดละ
อืม
ก็ให้นายโยนกินเหรอ
ใช่ อันไหนอยากลองกินบ้างไหมล่ะ
ไม่ทำไมนายโยน
อืม
ทำไมรถมันหน้าแบบเนี้ย
ก็ขับขึ้นมาไง
รถมันบอกว่าอะไร
บอกว่าข้าขอขึ้นมาหน่อยนะ ข้า อยู่ข้างนอกโลเอยฝนมันตกหนักเกิน
ทำไมฟังเลยแต่รถที่อาปะปูมันทำหน้าไงเนี่ย
ปิกอัพปู่ก็บอกว่า ข้าขอจอดถอยหลังหน่อยนะเพราะน้ำมันเครื่องข้ามันร่วงไง
ทำไมรถนายนน้ำมันไม่ร่วง
แล้วทำไม กินโจ๊กอร่อย เพราะว่า
โต
โตใครโตไหนโตแล้ว อืม
โจ๊กให้ทำให้โตไง
อ๋อโจ๊กทำให้โต
ทำไมให้หมูชิ้นเล็กๆเลย
ก็ใส่ให้คนชอบกินหมูเหมือนไหนไง
นายยนรู้ไหม
ว่า
ทำไมนายยนไม่มีผมงอกเลย
ยังไม่แก่
ยังไม่เก่งมากเลยอ่ะ
และนายทำไมมีผมงอกแล้วเนี่ย
ไม่แม่มีแต่ผมสีดำ
อ๋อโอเค และนายจะมีผมงอกเมื่อไหร่ หึ
โตไปก็ไม่มีผมงอกเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิ
นายชอบมีหรือไม่ชอบมี
ไม่ชอบมีเท่าไหร่
ถ้ามีผมงอกล่ะ แสดงว่าเรานั้น
เดี๋ยวให้แม่แจ๊ถอนให้
ร้อยไม่ต้องทำให้
ดวงเข้าไปเลยนี่
โอ้ยงอย กินโชว์อีกคำเลยท่านผู้ชม เป็นยังไง มันหล่นใส่มือข้าเลย
อร่อย
อร่อย สุดยอดไปเลย
กินแบบนี้ดีกว่า
เอามาลองเนี่ยยังไง
เราก็จะเอาไปเช็ด แล้วก็จะเอาไปซักเหรอ ถ้ามันไม่เปื้อนนะ
ทำไมเปื้อนก็ไม่ต้องซักมัน ซักผ้าทิ้งไว้หรือเปล่าโอ้โหทำไมท่ากินเป็นอย่างนั้นนะครับ มันแซ่บเหรอ
แล้วทำไมเป็ดขาหักล่ะนายน
ไหน
เนี่ย เป็ดพิการเหรอ
ใช่ เขาให้ไหนดูแลเป็ดพิการ
มันเดินยังไงเนี่ยฮะ
ไหนเดินท่าเป็ดให้ดูหน่อยสิ
มันเดินแบบนี้แหละมันชิ่งไปแหมมันชิ่งไปชิ่งมา
เป็ดนั่นไม่ใช่ลูกบอล
ไม่เป็ดพิการน่ะ
อ๋อเป็ดพิการ
มันหมุนแล้วมันก็บินปึ๊บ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  เวลามันลงน้ำมันก็แบบนี้แหละอ้วนขึ้นลงน้ำไม่ได้เลย
อ้าว เป็ดกินน้ำเหรอ
นายนอันนี้คือเครื่องกดน้ำแต่ว่ามันพังแล้วแต่ว่ามัน
อ๋อมันคือเครื่องกดน้ำเหรอ
เครื่องกดน้ำแต่ว่า
แต่ว่า
มันพังแล้ว
พังแล้วใครมา ย่าไปไหนมา
ไอ้ย่าไป แบบ
อ่ะกินโชว์ย่าสิย่าบอกว่าไหนไม่กินหรอกโจกินไม่เป็นหรอก กินโชว์หน่อยสิ
ไอ้ย่า
ไหนกินโชว์ที่กินเป็นไหม
นี่
ไหนกินโจ๊ก เยี่ยมเยี่ยม
พร้อมกับเป็ดพิการ
อ๋อเป็ดพิการ
ขาคุณ